อ่านพระธรรมสุภาษิต ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาครับ พี่น้องที่รักครับเรายังอยู่กันในโครงการอ่านพระวจนะพระเจ้าให้จบหนึ่งรอบในหนึ่งปีครับ กับผม Thanon Sophonwisan รับใช้พี่น้องครับนำ บางข้อบางตอนนำมาคิดใคร่ครวญด้วยกันครับแล้วก็ นำข้อคิดเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรานะครับเพื่อเราจะดำเนินชีวิตด้วยปัญญาและดำเนินชีวิตด้วยกัน ด้วยความพอพระทัยพระเจ้านะครับ พี่น้องที่รักครับวันนี้เราอ่านกันในพระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ ก็ยังอยู่กันใน สามสิบ คำสอนของปราชญ์ครับ และก็เป็นการ เป็นการ รวบรวมนั่นนะครับสุภาษิตของโซโลมอนที่รวบรวมโดยกษัตริย์เฮเซคียาครับเอาละครับพี่น้องที่รักครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับว่า มีข้อใดน่าสนใจบ้างนะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับในบทที่ ยี่สิบสี่ นะครับเป็นคำสอนที่ ยี่สิบ ครับเป็นคำสอนเกี่ยวกับ ว่าตัวเรานะครับ ไม่ควรที่จะไปอิจฉาคนชั่วแล้วก็อย่าไปปรารถนาความเป็นเพื่อนกับคนชั่วด้วยเพราะว่าคนเหล่านั้นนะฮะ ชอบก่อความเดือดร้อน นะครับแล้วก็ชอบทารุณกรรมคนอื่นทำร้ายร่างกายคนอื่นนะครับพอเราไปคบเขาเป็นเพื่อน ความเดือดร้อนนั้นก็จะมาถึงเราด้วยนะครับ ต่อมาครับคำสอนที่ ยี่สิบเอ็ด ฮะเป็นคำสอนเปรียบเทียบ ชีวิตเป็นเหมือนบ้านครับที่ถูกสร้างขึ้นโดยสติปัญญาและถูกสถาปนาขึ้นด้วยความเข้าใจ ในชีวิตของเรานะครับความรู้ต่างๆเป็นเหมือนห้องสมุดที่อยู่ในบ้านครับ ห้องสมุดนั้นเป็น ห้องที่มีคุณค่าอย่างมากในบ้านหลังนั้นเหมือนกันครับ ความรู้ ก็เป็นเหมือนห้องสมุดในชีวิตของเราครับ เป็นสมบัติอันล้ำค่าที่นำให้ชีวิตของเรางดงาม และ เป็นชีวิตที่พระเจ้า ทรงพอพระทัยครับเป็นชีวิตที่หายากนะฮะในแผ่นดินโลกนี้ ในคำสอนที่ ยี่สิบสอง ครับ เป็นคำสอนเกี่ยวกับความรู้นะครับเป็นการเปรียบเทียบความรู้ว่า ความรู้นั้นคืออำนาจนะ ความฉลาด คือพลัง นะถ้ามีความรู้ก็มีอำนาจเพราะว่าในโลกโบราณนั้นคน นะครับไม่ค่อยได้มีการเรียนการศึกษามากนักนะครับ พอคนใดคนหนึ่งมีความรู้ มีความรู้มีความคิดความอ่านมีทักษะการเขียนได้นะครับ ก็ จะถูก เข้ามาทำงานในรั้วในวังก็มีอำนาจหน้าที่นะครับ มีการเปรียบเทียบลักษณะแบบนี้ดังนั้นถึงแม้ไม่ทำงานในรั้วในวังแต่คนที่มีความรู้ในปัจจุบัน นะครับก็สามารถกล่าวได้ว่าเป็นคนที่มีอำนาจมากกว่าคนที่ไม่มีความรู้ ครับ คำสอนที่ยี่สิบสามครับเป็นคำสอนเกี่ยวกับคนคนโง่ครับลักษณะคนโง่ ซึ่งคนโง่นะครับ ถ้ารู้ตัวว่าโง่แล้วเนี่ยให้เงียบปาก แต่บางทีคนโง่มันก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองโง่นะครับ ก็มักจะพูดอะไรออกมาแบบที่ไม่คิด เวลาพูดออกมาที่ไม่คิดแล้วเนี่ยมันก็สร้างความเสียหายกับตนเอง ในพระธรรมตอนนี้ได้เปรียบเทียบว่าคนโง่เนี่ยก็ไม่ควรพูดนะครับที่ประตูเมืองเพราะที่ประตูเมืองเนี่ยจะมี บรรดาประชาชนเข้ามานะครับรับการตัดสินความบางทีคนโง่เข้าไปพูดเป็นพยานนะ ก็ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรนะครับมีแต่แค่สร้างความเสียหายเพราะฉะนั้นคนโง่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองไม่ฉลาดแล้วเนี่ยก็ควรจะไม่พูดนะครับ ในการตัดสินความในการเป็นพยานที่ประตูเมืองด้วยนะ ในคำสอนที่ยี่สิบสี่ครับต่อมาครับเป็นคำสอนเกี่ยวกับลักษณะของคนชั่วร้ายครับ ลักษณะของคนชั่วร้ายนั้นเริ่มตั้งแต่ความคิดในความคิดมีแต่แผนมีแต่อุบาย นะ และในแผนในอุบายนั้นนะครับมันก็มีความบาปเจือปนอยู่ ความโง่เขลาก็เป็นความบาป ความโง่เขลาที่เป็นความบาปพอประพฤติออกมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับใครฮะ ต่อมาครับคำสอนที่ยี่สิบห้าครับเป็นคำสอนเกี่ยวกับ ช่วงเวลาที่ยากลำบากครับซึ่ง อาจจะให้ประโยชน์เพราะว่าเป็นเวลาที่ทำให้เราเห็นความเป็นตัวตนของเราจริงๆในช่วงเวลาที่เราทุกข์ยากลำบากพี่น้องครับเป็นช่วงเวลาที่เราต้องสำรวจชีวิตเนี่ย เวลามีปัญหาขึ้นมานะครับ เป็นช่วงเวลาที่เราต้องดู ชีวิตของเรากับพระเจ้าว่าเราทำอะไรผิดพลาดไป มีปัญหามีอุปสรรคนะครับเราจะเห็นลักษณะนิสัยที่ถูกปลูกฝังไว้ครับ และยิ่งกว่านั้นครับเป็นเวลาที่ทำให้เราเนี่ยมีความแข็งแกร่งทางฝ่ายจิตวิญญาณมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องครับถ้าเราไม่เจอปัญหา นะครับ เราก็จะไม่มีความแข็งแกร่ง ท่านที่รักครับพระเจ้าพระองค์ทรงสร้างชีวิตพวกเราเนี่ย จาก ปัญหาจากอุปสรรคนะครับ ช่วงเวลาที่ยากลำบาก มันจะทำให้ชีวิตของเราแข็งแกร่งขึ้น พี่น้องครับใน ในภาคเหนือนะครับจะมีสวนป่าสักเยอะมากเลย ครับต้นสักเนี่ยนะครับถ้าอยากให้สักมีความแข็งแรงนะครับมีเปลือกที่หนาเขาจะจุดไฟเผามันฮะ พอจุดไฟเผามันต้นสักเนี่ยจะสร้างเปลือกหนาเข้ามา ปกป้องตัวเองครับ น้องครับ ความทุกข์ยากลำบากนั่นนะครับ ทำให้เราแข็งแกร่ง พอเราเจอปัญหาเจออุปสรรค เราก็พบความท้าทายใหม่ๆครับในการแก้ปัญหานั้นๆเนี่ย ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนมุมมอง ในการ คิด ในการใคร่ครวญกับปัญหานั้นใหม่ฮะ อย่าให้ปัญหานั้นเป็นปัญหาแต่ปัญหาให้เป็นพระพรในการเสริมสร้างชีวิตเรา อาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับต่อมาครับคำสอนที่ยี่สิบหกครับเป็นคำสอนเปรียบเทียบครับว่าสติปัญญานั้น คู่ควรกับชีวิตเพราะว่า เป็นการเปรียบเทียบ ชีวิตกับน้ำผึ้งครับน้ำผึ้งมีความหวานฉันใดชีวิตก็ต้องมีปัญญาฉันนั้นเพราะว่าสติปัญญาทำให้ มนุษย์นะครับมีความหวังมีอนาคตที่สดใสรออยู่ครับเพราะปัญญาทำให้มนุษย์รู้ว่าอะไรรอเขาอยู่ข้างหน้า นะครับเพราะคนที่มีปัญญานั้นจะมองมีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกล ต่อมาครับคำสอนที่ยี่สิบเจ็ดครับ ชีวิตของคนชอบธรรม ผิดพลาดล้มเหลว แต่ว่า คนชอบธรรมนั้นจะมีจิตใจที่สู้ครับพร้อมที่จะลุกขึ้นมาและมีพลังอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตรงกันข้ามกับคนอธรรมเมื่อล้มลงแล้วนะครับก็ไม่สามารถกลับขึ้นมาอีก ล้มลงแล้วก็นำชีวิตไปสู่ความพินาศนะ ต่อมาครับคำสอนที่ยี่สิบแปดครับเป็นคำสอนเกี่ยวกับ ท่าทีที่มีต่อผู้อื่นครับ ไม่เพียงแต่ท่าทีที่มีต่อผู้อื่นเท่านั้นเป็นท่าทีที่มีต่อศัตรูด้วย นะครับ เมื่อคนเหล่านั้นผิดพลาดล้มลงนะครับ เรานะครับในฐานะคนชอบธรรมและเป็นประชากรของพระเจ้าก็ไม่ควรจะไปซ้ำเติมเขาเมื่อเขาล้มลงครับไม่ควรข้ามเขาเพราะเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัย เหมือนกับวันที่อิสราเอลนะครับถูก การตีสอนพระเจ้าทรงให้อัสซีเรียมาโจมตีให้บาบิโลนมาโจมตี ปรากฏว่าประเทศเพื่อนบ้านครับไทระไซดอนโมอับอัมโมน นะคนพวกนั้นหัวเราะเยาะเย้ยบาง บางประเทศก็ไป อยู่กับฝ่ายศัตรูของอิสราเอลด้วยซ้ำนะครับนั่นเราก็เห็นว่าสุดท้ายสุดพระเจ้าก็ ลงโทษนะครับประเทศเหล่านั้นเราจะเห็นว่าถ้าใครก็แล้วแต่แม้จะเป็นศัตรู นะ ผิดพลาดล้มลงแล้ว เราก็ไม่ควรไปซ้ำเติมเขานะครับ ต่อมาครับคำสอนที่ยี่สิบเก้าครับ นะ บอกว่า ในการดำเนินชีวิตเนี่ยแม้คนชั่วคนอธรรมทำให้ชีวิตเราเดือดร้อนนะฮะ แต่ท่าทีตอบสนองเรา อย่าไปร้อนใจกับคนชั่ว นะครับให้มองไปที่อนาคต เพราะว่าอนาคตนั้นมีความหวังถึงแม้ว่าคนชั่วทำให้เราเดือดร้อนในวันนี้ พระคัมภีร์ตอนนี้ สอนใจเราครับ อย่าไปตระหนกตกใจอย่าไปร้อนใจ อย่าไป ตีโพยตีพาย ให้มองไปอนาคตข้างหน้าพระเจ้าทรงมีความหวังอันเรืองรองรอเราอยู่ข้างหน้าครับ คำสอนที่สามสิบครับเป็นคำสอนสุดท้ายครับ เป็นคำสอนที่เกี่ยวกับว่าให้ยำเกรงพระเจ้า เมื่อยำเกรงพระเจ้าก็คือ อย่าไปร่วมงานกับคนที่ทรยศเป็นคนที่กบฏคนอื่นฮะ เพราะคนที่ทรยศคนอื่นคนที่กบฏต่อคนอื่นนั้น ชีวิตเขา เจอหายนะเจอความพินาศอย่างแน่นอน เมื่อเขาสามารถทรยศคนอื่นได้เขาก็ทรยศทรยศเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน และความพินาศก็จะมาถึงคนกบฏคนทรยศนั้นโดยฉับพลันครับ นี่คือ คำสอนทั้งสามสิบคำสอนของปราชญ์ครับ จากนั้นนะครับใน ข้อ ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ เนี่ย ก็เป็นภาษิตอื่นๆนะครับของปราชญ์นะครับของคนมีปัญญาด้วยเช่นกัน เป็นเรื่องทั่วไปครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ ต่อมาครับในบทที่ยี่สิบห้าครับเป็นสุภาษิตของกษัตริย์โซโลมอนที่รวบรวมโดยข้าราชบริพารของกษัตริย์เฮเสคียาครับ ซึ่งครอบคลุมไปถึงบทที่ยี่สิบเก้าเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าสุภาษิตตอนนี้นั่นเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้นำหรือคนที่เป็นผู้นำครับเพราะว่าสุภาษิตนี้ ตอนท้ายครับจบด้วยสุภาษิตที่ว่าด้วยเรื่องปัญภรรยาที่มีความดีเลิศครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างของสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าครับ เอาละครับเรามาดูบทที่ยี่สิบห้ากันครับ ในข้อที่สิบสามครับ บอกว่า หิมะในความเย็นในฤดูเกี่ยวอย่างไร ผู้สื่อสารที่ซื่อสัตย์ ต่อผู้ที่ใช้เขาย่อมมีจิตวิญญาณของนาย ชุ่มชื่นอย่างนั้น ในสุภาษิตตอนนี้ครับพูดถึงเรื่องของการทำงานร่วมกันของผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชา เจ้านายกับบ่าว นะครับ เจ้านายกับผู้สื่อสาร ผู้สื่อสารที่มีความซื่อสัตย์ ก็จะทำให้เจ้านายนั้นมีความแช่มชื่นใจ นะฮะ แช่มชื่นใจหมายความว่า มีความภาคภูมิใจในตัวของ ผู้ใต้บังคับบัญชา พี่น้องครับ ถ้าเราเป็นคริสเตียนอยู่ในสังคมอยู่ในที่ทำงาน และเรามีลูกน้อง ถ้าเรามีลูกน้องไม่ดี นะครับงานของเรา จะออกมาดีไหมครับไม่ดีหรอกครับ ในทางกลับกันครับ ถ้าเราเป็นลูกน้อง และมีเจ้านายที่ไม่เป็นคริสเตียน ถ้าเราทำงานทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตทำเต็มที่เต็มกำลังเหมือนถวายองค์พระเป็นเจ้า งานที่ออกมานะครับ เราไม่ได้ทำเพื่อเจ้านายแต่เราทำเพื่อถวายองค์พระเป็นเจ้า และการงานเหล่านั้นออกมาเป็นไงครับโอ้โหดีเลิศครับพอออกมาดีเลิศเจ้านายเป็นไงครับ โปรดปรานครับ อ่าพอใจครับเพราะว่าจะเห็นแล้วว่าโอ้โหลูกน้องที่เป็นคริสเตียนเนี่ยมีความแตกต่าง ดังนั้น คนที่เป็นเจ้านายครับเขาอยากทำงานกับคนที่มีความซื่อสัตย์ นะ ไม่ว่าจะเป็น ลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงาน โดยแท้จริงแล้วครับพี่น้องครับ ในปัจจุบันเนี่ยการทำงานหรือหาลูกน้อง คนที่มีความซื่อสัตย์เนี่ยหายากมากครับ แต่ถ้าเราสามารถไว้ใจเขาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเราที่เป็นลูกน้องเป็นคนที่มีความไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ตรงต่อเวลาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมีความมุมานะอุตสาหะมีความพยายาม ถ้าใครได้ร่วมงานกับคนลักษณะแบบนี้ เป็นไงครับ โอ้โหสบายใจสิครับ มีความชุ่มชื่นใจมีความเบิกบานอย่างที่สุด เพราะบุคคลที่ทำงานแบบนี้นะฮะเป็นเหมือนกับ สิ่งล้ำค่ามันหายากครับ เป็นบุคคลที่ประเมินค่าไม่ได้เพราะนอกจากช่วยแบ่งเบาภาระ นะช่วยแบ่งเบาความกดดันต่างๆที่เจ้านายต้องรับไว้แล้วนะครับ ก็ สามารถทำให้เจ้านายเนี่ยได้รับเกียรติด้วยนะครับ พี่น้องครับไม่ว่าเราจะเป็นเจ้านายหรือเป็นลูกน้อง เราก็สามารถทำทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์ได้โดยเฉพาะคริสเตียนที่ทำงานที่เป็นข้าราชการนะครับเป็นพนักงานอยู่ในหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหรือบริษัท ขอให้ทำงานทุกอย่างอย่างเต็มที่เต็มกำลังเหมือนกับทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าครับแล้วผลงานจะออกมาดีเพราะสิ่งเหล่านั้นจะเป็นที่ถวายพระเกียรติพระเจ้าครับ ต่อมาครับข้อสิบสี่ครับบอกว่า คนที่อวดว่าจะให้ของกำนัลแต่ไม่ให้ก็เหมือนกับเมฆและลมที่ไม่มีฝน พี่น้องครับเราก็นึกถึงงานของพระเจ้า เพราะงานของพระเจ้าเนี่ย เวลา มีพี่น้อง อยากจะมี ความร่วมมือ กับงานของพระเจ้ากับคริสตจักรกับพันธกิจต่างๆก็สัญญา กับผู้รับใช้พระเจ้าสัญญากับหน่วยงานว่าโอ้จะ ถวายร่วมจะมีส่วนผลักดันจะมีส่วนช่วยเหลือ แต่พอถึงเวลากำหนดแล้วเนี่ย ก็ไม่ทำตามที่พูดนะครับ ก็ แทนที่จะเป็นผลดีกับพันธกิจนะที่จะเสร็จตามเป้าหมายตามเวลา แต่ปรากฏว่า ก็เป็น ผลเสียนะครับกับพันธกิจต่างๆหรือแม้แต่คริสตจักรก็ตามนะครับถ้าพี่น้อง บอกว่า พี่น้องสัตย์ซื่อในการถวาย งานของพระเจ้าภายในคริสตจักรก็จะสามารถดำเนินได้ต่อเนื่องครับ นะฮะ แล้วก็งานของพระเจ้านั้น ก็จะเป็นที่ถวายพระเกียรติพระเจ้าด้วยผลงานที่ออกมานั้น แต่ถ้าเราไม่ได้มีความสัตย์ซื่อหรือสิ่งที่เราสัญญาไว้กับพระเจ้าสัญญาไว้กับคริสตจักร ดังนั้น การงานก็ทำไมครับก็ชะงักแล้วก็เกิดผลเสียนะครับต่อคนที่ทำพันธกิจด้วยนะครับขอพระเจ้าเมตตาช่วยเราที่เราจะเป็นคนนั้นที่ซื่อสัตย์ครับที่พระเจ้าวางใจให้เราสามารถอารักขาทรัพย์สินต่างๆที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราเพื่อใช้ให้เกิดผลอย่างสูงสุดในงานของพระเจ้าครับ ต่อมาครับในบทที่ยี่สิบหกครับ ผมพามาดูข้อสี่ข้อห้าครับ ข้อสี่ข้อห้าบอกว่าอย่าตอบคนโง่ตามความโง่ของเขา เกรงว่าเขาจะ เกรงว่าเจ้าจะเป็นเหมือนเขา ในข้อห้าบอกว่า จงตอบคนโง่ตามความโง่ของเขา เกรงว่าเขาจะคิดว่าตัวเองมีสติปัญญา พี่น้องครับพระธรรมสองสองข้อนี้ ดูเหมือนจะขัดแย้งกันเองไหมครับข้อแรกบอกว่าอย่าตอบ คนโง่ตามความโง่ ข้อสองบอกว่าจงตอบ คนโง่ตามความโง่เออมันเหมือนมันขัดแย้งกันนะครับ แต่ว่าผู้เขียนเองกำลังบอกเราว่าไม่ควรใส่ใจอะไรมากกับคนโง่ นะครับ และไม่ต้องพยายามให้เหตุผลอะไรเพื่อลดข้อโต้แย้งที่ไร้สาระของคนเหล่านี้ครับ เรานะครับถ้าเราทำเช่นนั้น คือเราใส่ใจคนโง่นะครับ นะครับ มันจะทำให้ตัวเราครับมีปัญหาครับคือมีความหยิ่งผยองเกิดขึ้นมีความหยิ่งผยองที่อยากจะเอาชนะในสถานการณ์บางสถานการณ์ ดังนั้นเราก็ไม่ควรจะไปตอบโต้คนโง่ครับบางทีคนโง่เนี่ยพูดอะไรมา ยั่วยุโทสะเราครับมันยั่วโมโหเราฮะ สิ่งที่เราทำคือ นิ่งไว้ครับ <laughs> นิ่งไว้ นะครับพี่น้องครับ เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทะลุทะลวงจิตใจของคนเหล่านั้นได้ครับ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆถ้าเราจะต้องเลือกตอบเขาจริงๆนะ ถ้าเราพูดกับเขานะครับจะทำให้ตัวเราเนี่ย มันตกอยู่ในระดับความคิดเดียวกันกับเขาครับ พอเราตกอยู่ในระดับความคิดเดียวกันเช่นสมมติว่า เขาพูดกับเรายั่วยุกับเราด้วยคำพูดที่หยาบคายนะครับ พูดจาด่าพ่อด่าแม่เรานะครับพูดจาเสียดสีเยาะเย้ยถากถางเรา พอเจอคำพูดลักษณะแบบนี้ ถ้าเรานิ่งไม่พอนะครับและเราตอบโต้เขานะครับเราจะโง่เหมือนเขาเลยฮะเราจะเป็นคนประเภทเดียวกับเขาเลยฮะ เขาด่ามาเราด่าเราด่ากลับถามว่าเราแตกต่างอะไรกับเขาล่ะครับไม่แตกต่างกันเลย ไม่ไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะครับดังนั้นนะครับ ถ้าเราตอบโต้เขาจริงๆนะครับทำให้เรานั้นอยู่ในระดับเดียวกับคนโง่และพอเราตอบโต้กันแบบนั้นนะครับพี่น้องครับเราเถียงสู้เขาไม่ได้หรอกครับ เราพูดจาหยาบคายสู้เขาไม่ได้หรอกครับ ดังนั้นเรานิ่งไว้ครับ ถ้าเราตอบโต้แบบนั้นแทนที่จะทำให้เขาเจ็บโอ้โหเรานะครับเจ็บเองครับ ถีบประตักก็เจ็บตัวเองนะฮะ พี่น้องครับผมก็เสนอว่า เวลาเจอคนโง่นะครับก็นิ่งไว้ครับ นิ่งไว้ คนโง่เป็นคนแบบไหนครับพี่น้องครับ ในในพระคัมภีร์นะครับโง่แปลว่า ในภาษาเดิมนะครับอ่านว่านาบาลนะครับ เราก็จำได้ครับนาบาลคือ อดีตสามีของนางอาบิกายิวใช่ไหมครับที่ไม่เชื่อพระเจ้านะครับทำอะไรไม่คิดถึงหน้าถึงหลัง ไม่รู้ว่าสิ่งที่พูดไปนี่ จะทำให้เกิดผลร้ายกับตัวเอง นะครับไม่มีการวางแผนล่วงหน้า ดังนั้นคนโง่ เราก็มองดูครับ ชีวิตของนาบาลนั่นแหละครับคือคนโง่ตามแบบฉบับของของพระคัมภีร์ถ้าคนเหล่านี้มายุ่งเกี่ยวกับเราพี่น้องที่รักครับ นิ่งไว้ครับ นิ่งไว้ นะขอพระเจ้าเมตตาอวยพรเราครับ ต่อมาครับในข้อแปดครับบอกว่า ผู้ที่ให้เกียรติคนโง่ก็เหมือนกับมัดก้อนหินไว้กับสลิง บางครั้งครับมีใครคนหนึ่งนะครับที่ เราอยากแสดงความถ่อมใจต่อเขานะครับ โดยการให้เกียรติเขา นะยกเขาขึ้นครับแต่ลืมคำนึงไปครับว่า คนคนนี้มันโง่เขาซะเหลือเกิน แทนที่เขาจะรับเกียรตินะครับกลับกลายเป็นการทำร้ายเขาฮะ แล้วก็ ไม่เพียงแต่ทำร้ายเขานะทำร้ายเราด้วยครับ เพราะพระคัมภีร์ตอนนี้ถ้าเราให้เกียรติคนโง่เป็นเหมือนกันมัดก้อนหินไว้กับสลิง แทนที่เราจะเหวี่ยงสลิง สลิงนั้นจะเหวี่ยงก้อนหินออกไปข้างนอกครับก้อนหินนั้นนะครับมันจะกลับมาหาตัวเราครับ ดังนั้นถ้าคนโง่เรายกชูเขาให้เป็นผู้นำเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งพิเศษ ถ้าเขาอยู่ในตำแหน่งนั้นเราก็ไม่ควรไปยกยอปอปั้นเขาครับ เพราะถ้าเราไปยกยอปอปั้นเขาให้เกียรติเขา การกระทำที่เราทำแบบนั้นพระคัมภีร์บอกว่าเหมือนกับมัดก้อนหินไว้กับสลิงสุดท้ายครับ ก้อนหินมันจะ กลับมาทำร้ายเราเองครับเพราะการให้อำนาจแก่คนที่ผิดนั้นเขาจะทำให้การงานนะครับ และก็วงสังคมนั้นพังพินาศไปครับรวมถึงตัวเราด้วยนะครับเอาละครับพี่น้องที่รักครับ นี่คือข้อคิดบางข้อบางตอนนะครับจากพระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ครับ และวันพรุ่งนี้เราพบกันใหม่นะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ